เจอ birthday cake ของน้องชัญญาด้วย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที
เราอ่ยู่ที่โรงแรมรีเจ้นท์ ชะอำนะคะ ตอนนี้รอเช็คอินอยู่ ได้ห้องแล้ว
เอากินเสร็จแล้ว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องกันแล้วนะตามมาเลย
เมื่อกี้ไปเล่นหัวตุ๊กตุ๊กมา
ใช่
ส
โอเค ตามมาเลยค่ะ
วัสดี
ห้องแรกนะคะ เราจะไปห้อง Superior View สวนก่อนนะคะ ห้อง 1520 เป็นไงกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวสวนที่เราได้อยู่ชั้น 5 เลยนะ ชั้นสูงที่สุดเลย มาถึงแล้วนะคะ ห้องพักของอาม่านะวันนี้ ห้องเป็นห้องเตียงทวินนะคะ ก็มีโซฟา มีระเบียงด้วยใช่ไหม ระเบียงใหญ่เลย แต่ว่าเป็นวิวสวนนะคะ มีโต๊ะทำงาน มีทีวีให้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันว่าจะเป็นยังไงนะ มีอ่างล้างหน้านะคะ ก็มี shower มีอุปกรณ์ให้ ออกมาที่ระเบียงกันบ้างนะคะ ระเบียงค่อนข้างกว้างทีเดียว แต่ว่าวิวห้องนี้ก็เป็นสวนนะคะ มีบึงน้ำนิดหน่อย แล้วก็ เห็นทะเลนิดนึง ห้องแอบไกลอยู่นะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นส่วนของสระใหญ่นะคะ สระสวยทีเดียว เดินไปนิดนึงก็เป็นหาดแล้วเนาะ หาดก็เล่นได้ด้วยเนาะ อันนี้ในส่วนของตึกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถัดไปเราจะพาไปชมห้องที่รีโนเวทแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่อีก wing หนึ่งแล้วนะคะ เป็น Regency Wing แล้วก็ห้องเราก็คือ 5405 ที่นี่ใหญ่มาก เดินไกลมาก ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ 5405 มาถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในห้องเป็นยังไง ไปเข้าไป โอ้ ดูดีนะ นี่เขาเอาเตียงมาชิดให้อ่ะ กลายเป็นเตียงใหญ่เลยอ่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของระเบียงนะคะ ห้องเรามองไปเห็น pool view นะ เป็น garden view เห็น pool view ด้วย มีสไลด์ด้วยอ่ะ มีสวนน้ำเด็กด้วย น่าเล่นมากเลย เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกันไหมคะ กลับมาดูในส่วนของห้องกันต่อ นี่มีมุมเป็นมุมนั่งเล่นด้วยนะ แล้วก็ เป็นโต๊ะพักผ่อน มีเตียง มีทีวี มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
พร้อมจะไปเล่นน้ำได้เลย
ไปเปลี่ยนชุดได้เลย
ไปเล่นน้ำแล้ว
แต่ว่าห้องนี้ไม่มี bathtub นะคะ ห้องที่มี bathtub จะอยู่ชั้น 6 เป็นห้อง sea view นะคะ เราไม่รู้เราจองมาเป็นห้อง Garden View นะ อันนี้ Regency Room กับห้อง Garden View เป็นห้องเดียวกันเลย แล้วก็ Amenity เหมือนกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำมีสายฉีดนะคะ แล้วก็ มี shower มีผ้าให้2ชุด แล้วก็มี เหมือนกันนะคะ สบู่กับ ยาสระผม ห้องนี้นะคะก็จะมี bathrobe ให้ด้วย ก็มีดีไหมคะ สัญญาเตียงใหญ่ดีไหมลูก นอนกัน4คนได้สบายเลยนะเนี่ย ลงมาอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วก็สวนแล้วนะคะ นี่โอ้ใหญ่พอสมควรเลยนะเนี่ย
จากอันนี้มันหล่นมาในน้ำ
โอเค สวยจังเลย ชอบไหมคะที่นี่ กว้างนะ มันเป็นแบบว่ามินิสวนน้ำเลยนะเนี่ย พัดสไลด์ให้ดูหน่อย โอ้ยน้ำ ไหลลงมาแรงเลยอะ น้ำพุ่งๆเลย สไลด์ก็ไม่น่ากลัวใช่ปะ ไหนเล่นอันไหนกัน สไลด์คู่เปล่า ไม่ช้า ช้าปะ ติดนึบเลยเหรอ สนุกไหม เด็กๆสนุกไหมชอบปะลูก น้ำจะลงมาอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นสระใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะมีสไลเดอร์อันใหญ่ เด็กโตหน่อยก็น่าจะสนุกนะนี้ ตรงนี้ก็จะมีข้างๆสระน้ำนะคะ มี playground เล็กๆอยู่ มีสไลเดอร์ให้เด็กเล่นนะ ปีนป่ายได้นิดหน่อย ตรงมีชิงช้าด้วยตรงนี้เด็กน่าจะชอบนะคะเนี่ย ตอนนี้เล่นน้ำกันอยู่สนุกเลย ในส่วนตรงนี้จะเป็น Kids Club นะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิดให้บริการอยู่ แต่ว่าเท่าที่ดูนะ ในนี้ก็ดูจะมีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะคะ ถ้าเปิดแล้วก็คงจะได้กลับมา
ที่นี่มันไม่สำหรับน้ำนะ
ไม่สำลักน้ำแล้วเหรอ
สระนี้ลึกเท่าไหร่คะ
เมตรหนึ่งครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็เมตร45
อ๋อ โอเค
ตอนเด็กจะ67
โอเค
ก็โอเคอยู่กำลังดีนะ
สนุกไหมแล้วเล่นได้เล่นสไลเดอร์หรือยัง
โอ้โห 100 กว่ารอบไปเล่นให้ดูหน่อยเร็วเล่นแบบนี้ดูหน่อยเร็วไปเร็วไปเร็วสองคนไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
แล้ว
นี่ไง มันมีคนรออยู่
เกิดอะไรขึ้นคะ
ลงมาแล้วมันหนืดนิดนึงครับ แล้วก็เลยชนกันลงมา แล้วหนูก็เลยสำลักน้ำใช่ไหม นิดเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรมาก เพราะว่าเสื้อสัญญามัน ดูด
ไม่เป็นไร
อาญา นอนลงไปเฉยๆแล้วขาลงมาได้ไหม
เออ
ถ้างั้นหนูต้องไปเอาตอนนี้เอาโฟมมาให้ยันย่าได้ไหมเกาะ
อ๋อได้โอเค
เอาไหม เอาไหม
โอเค
เอาโฟมมาให้ วันนี้ มันต้องช่วงแป๊บนึงสิลูก
จะไปทั้งหมดเลย
มันต้องเป็นช่วงนิดนึงแล้วเดี๋ยวปรับเดี๋ยวไว้เอานั่งลงมาเลยเหรอ ดีไหม เอาไหม เอาไหมดีครับนี่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วตอนเย็นขึ้นมาในห้องเจอ birthday cake ของน้องชัญญาด้วย
แอบเขียนชื่อผิดไปนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไร
จะกดให้ไม่เคลียร์
เคน้องชัญญา
พรุ่งนี้จะเกิดแล้ ว Happy birthday ชัญญา
Happy birthday to you Happy birthday ชัญญา Happy birthday Happy birthday Happy birthday ชัญญา เก่งมากคนเก่งเป็นเด็กดีนะลูกนะพรุ่งนี้มันเกิดหนูแล้ว
เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนสิ
หลังจากที่เด็กๆเล่นน้ำกันมาตลอดทั้งบ่ายนะครับที่รีเจนท์ชะอำเด็กๆสนุกกันมากเลยตอนนี้ก็ได้เวลาไปนอนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับ
ตอนเช้านะคะอาหารเช้าก็ทานที่ห้องอาหาร Yellow Tail นะคะก็จะมี อาหารทั่วไปเนาะมีสลัดมีแฮมมีไส้กรอก มีข้าวปลาป๊ามีข้าวมีหมี่ แล้วก็บรรยากาศห้องอาหารนะคะ
สวยไหมคะ
ย่าไม่สวยครับ
เร็วลงเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
เข้าเกียร์
เข้าดิ
เข้าเกียร์
สวยไหมคะ อยากเล่นน้ำฝนตกแล้วเหรอ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ริมทะเลกินข้าวเช้าเสร็จแล้ว
ใช่เรามาพักที่รีเจ้นท์ชะอำนะคะ1 คืนสนุกมากสนุกไหมชอบอะไร
ชอบ
ชอบสนามเปล่า
ชอบ
เพราะสระน้ำเมื่อวานเบนมาเล่นด้วยใช่ไหมชอบ
เพื่อนที่ทะเล
มาเล่นด้วยกันมีสระน้ำก็สนุกสนามเด็กเล่นก็สนุกใช่ไหมใช่มีที่ให้วิ่งเล่นเยอะเลยค่ะแล้วก็แนะนำสำหรับครอบครัวนะคะให้พักที่
รีเจนซี่วิงเป็นห้องรีเจนซี่ใช่
Regency Wing เพราะว่าก็จะใกล้ เป็นห้อง renovate ใหม่ด้วยแล้วก็ จะใกล้สระว่ายน้ำสำหรับเด็กเพราะว่าถ้าอยู่โซนที่เป็นmain building อะค่ะมันจะเป็นสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่แล้วก็จริงๆเดินมาทะเลก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะก็ถือว่าโอเคเลยที่
ทะเลก็เล่นได้ด้วยนะที่นี่ทรายโอเคอยู่
ใช่ใช่หาดโอเคนะเด็กก็น่าจะชอบมีเล่นน้ำเล่นทรายได้มีครบเลยค่ะเสียดายที่ตอนนี้ Kids Club ปิดอยู่นะแล้วก็มาวันธรรมดาเนี่ยไม่มีให้บริการแต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีออกมาจัดที่ outdoor นิดนึง
ตรงหน้าสระว่ายน้ำเลยหน้าสระว่ายน้ำเลยโอเค
ใช่ สำหรับวันนี้
ต้อง
ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืม
ตามด้วยนะคะ มามี
บ๊ายบา
อย่าลืมเอาใจออกจากกองทัพ
ย